บทที่ 472 จักรพรรดินีหิมะเต้นรำเนื้อหาในส่วนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของฮั่วอยู่หาวและความสงสัยของจูจือในดินแดนเหนือสุดขั้วโดยมีเนื้อหาสรุปได้ดังนี้ การปฏิบัติการของจูจือและความสงสัย จูจือรอคอยให้ฮั่วอยู่หาวเปิดฉากโจมตีหรือสำรวจพื้นที่เพื่อทำลายเครื่องมือตรวจสอบวิญญาณแต่เขาไม่ปรากฏตัวทำให้การปฏิบัติการขุดแร่หายากของพวกเขาลุล่วงไปได้ด้วยดีเธอรู้สึกแปลกใจที่ฮั่วอยู่หาวซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้กลับถอยไปง่ายๆและรู้สึกไม่สบายใจกับความรู้สึกที่ซับซ้อนนี้ การเดินทางของฮั่วอยู่หาวสู่แดนเหนือสุด ฮั่วอยู่หาวเดินทางบนพื้นดินแทนการบินหลังจากได้รับบทเรียนจากพายุครั้งก่อนเขาใช้การเลียนแบบรัศมีของจักรพรรดินีน้ำแข็งเพื่อให้สัตว์วิญญาณทั่วไปหลีกเลี่ยง ความเติบโตเขาได้หวนนึกถึงอดีตเมื่อ10 ปีก่อนเขาต้องพึ่งพาหนอนน้ำแข็งเทียนเหมิงเพื่อเอาชีวิตรอดจากความหนาวเย็นแต่ตอนนี้เขาสามารถเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมอันน่าสะพรึงกลัวได้ด้วยตัวเองและยังมี2 ใน 3 ราชันสวรรค์แห่งแดนเหนืออยู่เคียงข้าง เขตสังหารเขตมรณะเศร้าเมื่อเขาบินเข้าสู่ใจกลางแดนเหนือสุดขั้วเขาต้องเผชิญหน้ากับพายุเฮอริเคนอันรุนแรงบนท้องฟ้าซึ่งมีพลังทำลายล้างเทียบได้กับการโจมตีเต็มกำลังของวิญญาณพรหมยุทธ์ผู้ได้รับฉายา8วงแหวนสถานที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักในนามเขตสังหารซึ่งเป็นเขตต้องห้ามสำหรับมนุษย์เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอากาศแห้งผากลมหนาวราวใบมีดและอุณหภูมิที่ต่ำจนดูดพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่องเป็นภัยคุกคามหลักการเผชิญหน้ากับหมียอดเหนือ ฮั่วอยู่หาวใช้การตรวจจับทางวิญญาณและพบกับหมียอดเหนือ4 ตัว 3 ตัวโตเต็มที่และ1 ตัวเป็นลูกหมีซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งและมีกลิ่นรับรู้ทรงพลังหมียอดเหนือเหล่านี้เห็นเขาเป็นเหยื่อทำให้ฮั่วอยู่หาวรู้สึกโกรธและคิดที่จะจัดการพวกมันเพื่อนำอุ้งเท้าซึ่งถือเป็นอาหารอันโอชะและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาทำอาหาร คำสั่งห้ามและการเปิดเผยแผนการจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะได้สั่งห้ามไม่ให้เขาทำร้ายพวกมัน โดยอธิบายว่าหมียอดเหนือเป็นสายพันธุ์ที่หายากและหากเติบโตจนถึง10,000 ปีพวกมันจะกลายเป็นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของแดนเหนือสุดซึ่งก็คือกระแสอสูร เป้าหมายของกระแสอสูรจักรพรรดินีน้ำแข็งเยาะเย้ยฮั่วอยู่หาวที่คิดว่าเขาจะจัดการกับกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังซึ่งเป็นการบอกเป็นในว่าพวกเขากำลังเตรียมกระแสอสูรนี้เพื่อต่อต้านการรุกรานของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั่นเอง และเหตุการณ์ระบำจักรพรรดินีหิมะหนึ่ง การเผชิญหน้ากับหมีเหนือ การโจมตีหมีเหนือระดับต่ำที่ถูกกล่าวถึงว่าไม่เคยเห็นจักรพรรดินีน้ำแข็งหรือจักรพรรดินีหิมะมาก่อนได้คำรามและพุ่งเข้าโจมตีฮั่วอยู่หาวอย่างไม่เกรงกลัวโดยใช้ร่างกายขนาดใหญ่ยืนขึ้นและเหวี่ยงเท้าเข้าใส่ การป้องกันของหมีฮั่วอยู่หาวสัมผัสได้ว่าเมื่อหมีใช้กำลังขนหนาของมันจะถูกชาร์จด้วยพลังวิญญาณทำให้ขนทุกเส้นแข็งแกร่งราวกับเข็มซึ่งเป็นกลไกการป้องกันที่ดีที่สุดการตอบโต้ของฮั่วอยู่หาวเมื่อเห็นว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะไม่มีท่าทีจะช่วยเหลือฮั่วอยู่หาวจึงเข้าสกัดกั้นเขาจับเท้าขวาของหมีที่เหวี่ยงเข้ามาด้วยแขนทั้งสองข้างและใช้พละกำลังเข้าปะทะ พลังที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าวิชาการต่อสู้ของฮั่วอยู่หาวจะขาดพละกำลังทางกายภาพ แต่ฮั่วอยู่หาวได้รับพลังส่วนหนึ่งจากจิตวิญญาณมังกรหลังการเสียสละของหวังชิวเอ๋อประกอบกับวงแหวนวิญญาณที่เขามีทำให้เขามีพละกำลังมากพอที่จะไม่กลัวหมี การปะทะฮั่วอยู่หาวเหวี่ยงร่างมหึมาสูง 8 เมตรของหมีเหนือขึ้นไปในอากาศก่อนจะเหวี่ยงลงมากระแทกพื้นน้ำแข็งอย่างรุนแรง 2. การแทรกแซงของจักรพรรดินีน้ำแข็ง คำขอร้องของฮั่วอยู่หาว เมื่อมีอีกสองตัวที่โตเต็มที่พุ่งเข้ามาอย่างโกรธเกรี้ยวฮั่วอยู่หาวก็วิ่งไปหาจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะและกล่าวว่า ถ้าพวกเจ้าสองคนไม่ให้ข้ากินอุ้งเท้าหมีอย่างน้อยก็ทำอะไรสักอย่างเถอะ การปลดปล่อยออร่าจักรพรรดินีน้ำแข็ง ได้คำรามและปลดปล่อยออร่าระดับแสนปีอันทรงพลังออกมาทันที การยอมจำนน แรงกดดันมหาศาลทำเอาหมีทั้งสามตัวที่กำลังบุกตะลุยชะงักงันราวกับถูกน้ำเย็นสาดใส่พวกมันคำรามเบาๆแล้วถอยห่างออกไป ส่วนลูกหมีตัวเล็กที่ตามมาก็ทรุดตัวลงกับพื้นและทำท่าทางยอมจำนนด้วยการเอาเท้าวางบนหัว การสื่อสาร จักรพรรดินีน้ำแข็งเปล่งเสียงภาษาอสูรออกมาพร้อมกับดวงตาที่เปล่งแสงสีเขียวหมีทั้งสามตัวเมื่อได้ยินก็พยักหน้าและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว 3. การเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดินีหิมะ ความเห็นของจักรพรรดินีน้ำแข็ง จักรพรรดินีน้ำแข็งมองดูหมีที่จากไปและกล่าวด้วยความพึงพอใจว่ารู้สึกดีที่ได้กลับมา หิมะอริมันจะดีแค่ไหนถ้าเรายังคงเป็นผู้พิทักษ์อยู่ที่นี่ เราไม่มีศัตรูตามธรรมชาตินี่คือสวรรค์ของเรา มุมมองใหม่ของจักรพรรดินีหิมะ จักรพรรดินีหิมะแสดงความเห็นที่แตกต่างออกไปเธอเปิดเผยว่าเธอได้เรียนรู้และเข้าใจมนุษย์มากขึ้นตั้งแต่เข้าสู่โลกมนุษย์ เธอยอมรับว่ามนุษย์มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่เหนือกว่า มนุษย์สามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถพิชิตทวีปต่างๆได้ ความปรารถนาส่วนตัว จักรพรรดินีหิมะกล่าวว่าเธอต้องการใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเพื่อสัมผัสประสบการณ์อื่นๆให้มากที่สุด และแม้ว่าฮั่วอยู่หาวจะไม่ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดเธอก็จะไม่ผิดหวัง และอาจจะสามารถหลอมรวมต้นกำเนิดของตนเองเข้ากับมนุษย์คนอื่น เพื่อกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ปฏิกิริยา จักรพรรดินีน้ำแข็งรู้สึกตกใจและกล่าวว่าเจ้าเปลี่ยนไปแล้ว บทสนทนาเรื่องการเปลี่ยนแปลงและความรัก 1. การเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็ง การยืนยันการเปลี่ยนแปลง จักรพรรดินีหิมะยืนยันว่าตนเองเปลี่ยนไปแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่เธออนุญาตให้จักรพรรดินีน้ำแข็งอยู่กับเทียนเหมิง น่าจะหมายถึงหนอนน้ำแข็งเทียนเหมิงหรือได้ ความรู้สึกของจักรพรรดินีน้ำแข็ง จักรพรรดินีน้ำแข็งมีท่าทางเขินอายเมื่อถูกพูดถึงความสัมพันธ์กับเทียนเหมิง เธอมีความสุขที่เทียนเหมิงแสดงความรักและห่วงใยเธอทุกวันและรู้สึกตื่นเต้นที่จักรพรรดินีหิมะไม่ขัดขวางแต่กลับจุดไฟให้ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง ทั้งสองจักรพรรดินียอมรับว่าโลกได้เปลี่ยนไปและพวกเขาก็เปลี่ยนไปด้วยอาจเป็นเพราะอิทธิพลที่มองไม่เห็นของมนุษย์โดยเฉพาะฮั่วอยู่หาว มุมมองต่อมนุษย์ จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวว่าก่อนหน้านี้เธอเชื่อว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชและขับเคลื่อนด้วยความโลภแต่หลังจากได้พบกับฮั่วอยู่หาวทัศนคติของเธอก็เปลี่ยนไปเธอเห็นมนุษย์ที่ยึดติดกับอารมณ์มีความคิดสร้างสรรค์และความสามารถซึ่งไม่ได้มาจากเทียนเหมิงหรือเทียนเหมิงและยอมรับว่าฮั่วอยู่หาวก็กำลังช่วยเหลือพวกเขาเช่นกัน 2. การผลักดันความรักคำแนะนำของฮั่วอยู่หาวฮั่วอยู่หาวชี้ให้จักรพรรดินีน้ำแข็งเห็นว่าเมื่อยืนยันความรู้สึกแล้วก็ไม่ควรหลบหนีเพราะชีวิตนั้นสั้นไม่ว่าใครจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น การยอมรับความรู้สึกฮั่วอยู่หาวกระตุ้นให้จักรพรรดินีน้ำแข็งซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเองและปฏิบัติต่อพี่ชายหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงตามความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ เพราะเขารักเธอและเธอก็รักเขา 3. ระบำจักรพรรดินีหิมะการเตรียมการจักรพรรดินีหิมะบอกฮั่วอยู่หาวว่าสิ่งที่พวกเขาต้องทำต่อไปคือการรอคอย ซึ่งฮั่วอยู่หาวเข้าใจว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งน่าจะต้องการให้มีส่งข้อความออกไป การไร่รำจักรพรรดินีหิมะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างามราวกับภูตผีแม้ว่าฮั่วอยู่หาวจะเตือนให้ระวังพายุเฮอริเคนที่น่ากลัวแต่เธอก็ไม่สนใจ การแสดงพลัง เธอไร่รำไปตามสายลมโดยไม่เหยียบสิ่งใดเธอปล่อยออร่าออกมาอย่างช้าๆซึ่งไม่ได้น่ากลัวเท่าจักรพรรดินีน้ำแข็งแต่ทำให้ฮั่วอยู่หาวรู้สึกอัศจรรย์ใจ ทันใดนั้นหิมะสีขาวรอบตัวก็หายไปน้ำแข็งและหิมะทั้งหมดกลายเป็นสีเงินเข้ม ร่างของจักรพรรดินีหิมะในชุดแขนยาวที่ประดับด้วยผ้าไหมสีขาวโดดเด่นตัดกับท้องฟ้าที่ยังคงเป็นสีขาวและมีเกล็ดหิมะสีเงินหมุนวนรอบตัวเธอ อิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมขณะที่เธอไร่รำลมในอากาศเริ่มอ่อนกำลังลงอุณหภูมิดูเหมือนจะสูงขึ้นเล็กน้อยท่ามกลางเกล็ดหิมะที่พลิ้วไหวสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเป็นความเย็นบริสุทธิ์และสดชื่น โดยที่ความหนาวเย็นไม่ได้กัดกินอีกต่อไป ความงามที่ไม่มีใครเทียบจักรพรรดินีหิมะดูราวกับภูตหิมะที่มีความงามที่ไม่มีใครเทียบได้การแสดงออกที่ละเอียดอ่อนของเธอทำให้เธอดูเหมือนเป็นเสาหลักของดินแดนทางเหนือฮั่วอยู่หาวรู้สึกว่านี่คือภาพที่สวยงามที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาและธาตุน้ำในร่างกายของเขาก็สั่นสะเทือนตามไปด้วย สรุปเหตุการณ์ระบำอ่าวของจักรพรรดินีหิมะหนึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของจักรพรรดินีหิมะต้นกำเนิดจักรพรรดินีหิมะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถูกกำเนิดจากพลังกำเนิดธาตุน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ที่สุดของสวรรค์และโลกภายในภาคกลางของดินแดนเหนือ การพัฒนาหลังจากบ่มเพาะและเติบโตมานานหลายปี เธอได้พัฒนาสติปัญญาและปัญญาของตนเองจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แท้จริงรูปแบบดั้งเดิมของเธอคือธาตุที่บริสุทธิ์ที่สุดและเธอคือบุตรีแห่งเผ่าพันธุ์เหนือ 2. การไร่รำและการรวมตัวของสัตว์อสูร การไร่รำของจักรพรรดินีหิมะกินเวลาไปอีก1 ชั่วโมงก่อนที่เธอจะลงจากท้องฟ้ากลับมาหาฮั่วอยู่หาวแม้ว่าเธอจะดูสงบแต่ฮั่วอยู่หาวก็สัมผัสได้ถึงความสุขอย่างที่สุดของเธอ การตอบสนองของสัตว์อสูรทันใดนั้นฮั่วอยู่หาวก็รู้สึกได้ถึงพลังชีวิตที่พุ่งขึ้นมาจากท้องฟ้า ฮัวอยู่หาวใช้ทักษะการตรวจจับวิญญาณและพบว่าสัตว์อสูรหลายพันตัวกำลังรวมตัวกัน สัตว์อสูรเหล่านี้มีหลายรูปแบบส่วนใหญ่อยู่บนพื้นดิน เนื่องจากสัตว์อสูรที่บินได้หายากในดินแดนเหนือ รวมถึงหมีเหนือที่เคยพบก่อนหน้านี้ด้วย สัตว์อสูรทั้งหมดกำลังตื่นเต้นและวิ่งมาหาพวกเขาอย่างรวดเร็วนี่เป็นการรวมตัวของสัตว์อสูรที่น่าทึ่งเป็นครั้งที่สองที่ฮั่วอยู่หาวเคยเห็น ครั้งแรกคือเมื่อป่าดวงดาวอันยิ่งใหญ่ปลดปล่อยกระแสอสูรเข้าโจมตีเมือง ผู้ปกครองที่แท้จริงฮั่วอยู่หาวตระหนักว่ามีเพียงจักรพรรดินีหิมะเท่านั้นที่สามารถสร้างปรากฏการณ์การรวมตัวของสัตว์อสูรที่น่าทึ่งนี้ในดินแดนเหนือได้ จักรพรรดินีหิมะคืออันดับ3ของ10สัตว์อสูรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของดินแดนเหนือ อาณาเขตปีศาจของเธอคือสิ่งที่กว้างขวางที่สุดในบรรดาสัตว์อสูรระดับสูงทั้งหมดในจักรวรรดิสุริยันจันทราสัตว์อสูรในทุ่งน้ำแข็งทางเหนือทั้งหมดต่างก้มหัวให้เธอ แม้แต่ราชาปีศาจแห่งสัตว์อสูรก็ยังไม่กล้าท้าทายอำนาจของเธอในสภาพแวดล้อมทางเหนือนี้ 3. สถานะของจักรพรรดินีหิมะในใจฮั่วอยู่หาว การหลอมรวมในอดีต ข้อความได้ทบทวนถึงการที่จักรพรรดินีหิมะเคยหลอมรวมเข้ากับฮั่วอยู่หาวด้วยพลังเจตจำนงและกลายเป็นวิญญาณของเขาซึ่งเกือบจะทำให้ร่างกายของฮั่วอยู่หาวระเบิด ความสัมพันธ์ หลังจากนั้นจักรพรรดินีหิมะได้กลายร่างเป็นสาวหิมะที่น่ารักอยู่เคียงข้างฮั่วอยู่หาวช่วยเหลือและสนับสนุนเขาเสมอ ความผูกพันที่ลึกซึ้งในใจของฮั่วอยู่หาวสถานะของสาวหิมะมีความสำคัญเทียบเท่ากับคนงี่เง่าน่าจะหมายถึงความรักและความผูกพันที่บริสุทธิ์ของหวังชิวเอ๋ยหรือบางคนที่มีความหมายในชีวิตเขา การเปลี่ยนแปลงเป็นจักรพรรดินีอย่างไรก็ตามเมื่อสาวหิมะได้ฟื้นคืนสติในฐานะจักรพรรดินีหิมะอีกครั้งแก่นแท้แห่งน้ำแข็งอันล้ำลึกก็ปรากฏขึ้นฮั่วอยู่หาวรู้สึกสับสนว่าเธออาจจะทอดทิ้งเขาและรู้สึกว่าความใกล้ชิดสนิทสนมได้ลดลงกลายเป็นความเคารพมากขึ้นซึ่งความเคารพนี้ได้มาถึงระดับสูงสุดแล้ว สรุปเหตุการณ์การรวมตัวของสัตว์อสูรและหมีแสนปีหนึ่ง ความเศร้าของฮั่วอยู่หาวต่อจักรพรรดินีหิมะความรู้สึกฮั่วอยู่หาวรู้สึกเศร้าอย่างลึกซึ้งที่เจ้าหญิงหิมะตัวน้อยที่เคยปฏิบัติต่อเขาเหมือนพ่อได้กลายมาเป็นผู้ปกครองที่สง่างามของดินแดนเหนือและสัตว์อสูรนับพัน ความปรารถนาเขายังคงปรารถนาให้จักรพรรดินีหิมะกลับไปเป็นสาวหิมะตัวน้อยที่เขาเคยพบเจอเป็นครั้งแรก 2. ฉากการรวมตัวของสัตว์อสูร การมาถึงสัตว์อสูรหลายพันตัวบินและวิ่งข้ามทุ่งน้ำแข็งมาสมทบกัน โดยมาหยุดอยู่ที่ระยะ 1,000 เมตรจากจักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็ง การแสดงความเคารพ สัตว์อสูรทั้งหมดในดินแดนเหนือค่อยๆทรุดตัวลงบนพื้นแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อจักรพรรดินีหิมะ การจัดระเบียบ สัตว์อสูรจัดเรียงตัวเป็นวงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2,000 เมตร ซึ่งมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีจำนวนมากขึ้นพวกเขามองดูเหมือนเนินหิมะขนาดเล็กเนื่องจากสัตว์อสูรส่วนใหญ่เป็นสีขาว สถานะของผู้ปกครอง จักรพรรดินีหิมะยืนอย่างโดดเดี่ยวและภาคภูมิใจโดยไม่มีสัตว์อสูรใดกล้าที่จะยืนอย่างภาคภูมิเท่าเธอพวกเขาทั้งหมดกำลังบูชาผู้พิทักษ์ของตน แม้ว่าจักรพรรดินีหิมะจะหายไปนานแต่ไม่มีใครในดินแดนเหนือกล้าลืมรัศมีของเธอเธอคือผู้พิทักษ์สวรรค์และเป็นผู้เดียวที่สามารถตัดสินใจและควบคุมทุกสิ่งในดินแดนเหนือได้คำกล่าวที่ว่าอ้างถึงอำนาจสูงสุดของเธอในดินแดนนี้สัตว์อสูรต่างตื่นเต้นอย่างมากที่ได้เห็นจักรพรรดินีหิมะด้วยตนเองซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิต 3. การปรากฏตัวของหมีแสนปี หมีเหนือหมีกลุ่มเดิมที่เคยปะทะกับฮั่วอยู่หาวได้กลับมาและนอนหมอบอยู่ด้านนอกวงกลม ราชาหมีมีหมีขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกลับมาพร้อมกับพวกมันหมีตัวนี้สูงกว่า 15 เมตรแม้จะเดินสี่ขาขนหนาของมันเปล่งประกายสีเงินจางๆการแสดงความเคารพต่อราชาหมีสัตว์อสูรที่นอนอยู่บนพื้นต่างรีบเปิดทางให้หมีขนาดยักษ์ใหญ่ตัวนี้เดินเข้าสู่วงในมันเผชิญหน้ากับจักรพรรดินีหิมก่อนจะหมอบลงเช่นกัน โดยยกส่วนบนของลำตัวขึ้นและยกส่วนล่างชี้ขึ้นไปในอากาศพร้อมส่งเสียงเบาๆด้วยความยินดีราวกับได้พบเจ้าของ ความเมตตาของจักรพรรดินีหิมจักรพรรดินีหิมะยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นหมีตัวนี้และโบกมือให้มันอย่างอ่อนโยนทำให้สัตว์อสูรอื่นๆที่หมอบอยู่แสดงความอิจฉาหมีแสนปีหมีขนาดยักษ์ใหญ่ดีใจมาก มันลุกขึ้นคำรามอย่างมีความสุขแล้ววิ่งเข้าหาจักรพรรดินีหิมะด้วยความเร็วสูง มันหยุดกระทันหันเมื่ออยู่ห่างจากจักรพรรดินีหิมะเพียง 50 เมตรและยื่นศีรษะขนาดกว่า 2 เมตรมาใกล้ ฮั่วอยู่หาวสามารถตัดสินด้วยตนเองได้ทันทีว่าหมีตัวนี้เป็นสัตว์อสูรที่มีอายุแสนปีและมีพลังไม่ได้ไปกว่าสัตว์อสูรที่เคยพบก่อนหน้านี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ